สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของไกด์หนุ่มออนทัวร์นะครับ วันนี้เรา พาทุกท่านมาเที่ยวชม วนอุทยานปราณบุรี ซึ่งตั้งอยู่ที่ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตอนนี้เราก็ นั่งเรือจากวนอุทยานปราณบุรีมายังปากน้ำปราณนะครับ เพื่อเที่ยวชม หมู่บ้านชาวประมงนะครับ แล้วก็ในระหว่างทางเราก็จะได้ชมป่าโกงกางไปด้วยนะครับ ซึ่งหมู่บ้านชาวประมง ที่นี่นะครับเป็นแหล่งประมงที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวเราติดตามช่วง อี พี ถัดไปนะครับ